คุณวิรันพัชร ชินภัคธนัชศิริ CEO AURA BLUE เข้ารับรางวัลสุดยอดแห่งปีกับ Thailand Health and Beauty Award สองพันยี่สิบสอง สำหรับผู้บริหารสาวคนเก่ง คุณวิรันพัชร ชินภัคธนัชศิริ CEO AURA BLUE เข้ารับรางวัลสุดยอดแห่งปีกับ Thailand Health and Beauty Award สองพันยี่สิบสอง รางวัล The Masterpiece Business ในสาขา The Masterpiece Business of Influential CEO ซึ่งรางวัลนี้ไม่ใช่เพียงแค่รางวัล แต่นี่คือสิ่งที่ยืนยันถึงคุณภาพและความสำเร็จที่กำลังจะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์วงการธุรกิจ สุขภาพและความงามของประเทศไทย
สวัสดีค่ะ วิรันพัชร ชินภัคธนัชศิรินะคะ เป็นผู้บริหารบริษัทออร่าบลูค่ะโหรู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ ที่ได้เป็นตัวแทนของของพี่น้องออร่าบลูเนาะที่มารับรางวัลในวันนี้ค่ะ ก็ตัวออร่าบลูเป็นเซรั่มนะคะ เป็นเซรั่มวิตามินซีที่เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดในตอนนี้นะคะ เป็นวิตามินซีที่ผสมไฮยาลูรอนค่ะ แล้วก็เป็นตัวที่เป็นเทคโนโลยีอ่า encapsulation เนี่ยช่วยห่อหุ้มตัววิตามินให้ไปถึงเซลล์ผิวชั้นที่ลึกที่สุดอะค่ะ จริงๆ แล้วฝนค่อนข้างถนัดเรื่องสกินแคร์เนาะก็เลยหยิบยกตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็ทำสินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็ราคาที่ตอนนี้เศรษฐกิจมันมันไม่ค่อยดีใช่ไหมคะเราก็จะเลือกทำสินค้าที่ราคาจับต้องได้ให้คนทุกคนสามารถซื้อสินค้าของเราได้อะไรเงี้ยค่ะโหรู้สึกดีใจมากเลยค่ะที่ผลตอบรับของออร่าบลูสามเดือนเนี่ยเอ้ยห้าเดือนเนี่ยผลตอบรับออกมาดีมากๆเลยค่ะ ตอนนี้การตลาดของเรานะคะก็มุ่งเน้นไปหากลุ่มผู้บริโภคหลายๆ กลุ่มแล้วก็ทุกกลุ่มเลยค่ะ เพื่อให้ผู้ผู้บริโภคเนี่ยได้รู้จักกับออร่าบลูมากที่สุด แล้วก็ในอนาคตเราจะมีสินค้าที่เป็นสินค้าเกี่ยวกับสุขภาพออกมาอีกเรื่อยๆค่ะ ถ้าสนใจออร่าบลูนะคะ search Google และ Facebook นะคะ พิมพ์ออร่าบลูได้เลยค่ะ